สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้ก็ หลายคนนะคะ ก็อาจจะยังอยู่กับครอบครัว แล้วก็วันนี้หลาย ๆ คนนะคะ ก็บางคนก็อาจจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ สิบหก แล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก่งก็เพิ่งจะว่างเว้นนะคะ จากภารกิจอะค่ะ วันนี้เก่งก็จะมาเดินเยี่ยมน้องฝรั่ง แล้วก็ฝรั่งของเก่งเนี่ยค่ะ ที่เก่งห่อไว้เนี่ย บางลูกนะคะ ที่เก่งอะค่ะ ยังไม่ทันได้ห่อเนี่ยก็คือว่าก็คือว่าเป็นตกหล่นเนาะ ลูกเขาก็จะใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ฝรั่งบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะ ฝนตกไป ฝนตกไปประมาณนัก เห็นไหมลูกอ้วนเลยเห็นปะ เนี่ย ยังห่อไม่เสร็จเนาะ ยังหลงหลงอยู่ อันนี้ถุงกระดาษ ถุงกระดาษร่วงไปไหนหนอ เนี่ยถุงกระดาษร่วงไปไหนหนอ เหลือแต่ลูกฝรั่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวห่ออีกอ่ะ วันนี้นะคะ เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนค่ะส่วนผสมผลไม้ยืนต้น แล้วก็ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะคะ วันนี้เก่งก็ นี่ เยอะๆไปเลย เห็นปะ เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่เราห่อไว้นี่ก็ลูกแบบโอ้โห ว้าวเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ ลูกแบบว่า ลูกใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ หนักมาก หนักมากๆเลย ลูกใหญ่ลูกเท่ากำปั้นแล้วนะคะเพื่อนๆสี่สิบห้าวันค่ะ ลูกเท่ากำปั้นแล้วเห็นไหม นี่ว้าวๆกันเลยเชียว ว้าว ลูกใหญ่มากเป็นไงคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆว้าวเลยค่ะ ลูกนะคะ เท่ากำปั้นแล้วเตรียมตัวกันเลยนะคะ เตรียมตัวกันเลย เตรียมตัวค่ะ อ่า pre-order นะคะ ก็จะได้แน่นอนค่ะ รอบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ลูกเท่ากำปั้นแล้วนะโอ้โห สุดยอดกันเลยเชียว นี่ลูกเท่ากำปั้นแล้ว ลูกเท่ากำปั้นแล้ว เป็นไงล่ะ โอ้โห ว้าวๆกันไปเลยนะคะ เห็นไหมนี่แน่แน่ลูกเท่ากำปั้นแล้ว โอ้โห เพื่อนๆค่ะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้ชิมกันค่ะนะคะ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ pre-order ไว้วันนี้ค่ะ เก่งนะคะ เดินเช็คให้นะคะ เช็คให้นะคะ ว่าไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ขนาดไหนแล้ว เพื่อนๆวันนี้เก่งดูแลฝรั่งที่เพื่อนๆสั่งจองไว้นะ ลูกเท่ากำปั้นแล้วนะ ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะ เพื่อนๆ นี่ ไซส์ใหญ่ๆ เดินเช็คกันนะคะ เดินเช็คไซส์กันไปเลยค่ะ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละ มันก็เยอะเนาะอาจจะเดินเช็คหมด เดินเช็คไม่หมดนะคะ เพื่อนๆ โอ้โหนี่นี่โอ้โห เป็นไงคะเพื่อนๆ เจอฝนตกไปสองสามวันนะคะ แล้วก็ได้อาหารทางใบไปนะคะ น้องนี่เติบโต เติบโตจริงๆเลยนะ นี่โอ้โห ใหญ่ๆกันไปเลย ลูกเท่ากำปั้นค่ะ เพื่อนๆ นี่ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะคะ ใหญ่ นี่ โอ้โห โอ้โหนี่เพื่อนๆเห็นไหมโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูตอนกลางวันชัดๆอีกทีลูกเท่ากำปั้นแล้วโอ้โห รีบๆโตนะจ๊ะน้องหลังจ๋า นี่ เติบโตเติบโตนะคะ เติบโตอ่า วันนี้นะคะเราก็ เราก็แบบว่า ทำกันไปนะคะ แล้วก็น้องเรียนนะคะน้องเรียนนะคะนี่น้องเรียนเห็นไหมน้องเรียนของเก่งช่วงเย็นนะคะเขาก็จะหลับแล้วแหละนี่น้องเรียนนะคะดูน้องเรียน น้องเรียนนะคะ อ่ะ วันนี้ เก่งอะค่ะ ก็ใช้ธรรมชาติอยู่กับน้องๆผลไม้นะคะเอาไว้บำบัดนะคะให้กับตัวเองค่ะหัวจิตหัวใจของเรานะคะถ้าเราอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องๆผลไม้อะค่ะอยู่ในที่ของเราอะค่ะชาร์จพลังงานนะคะธรรมชาติบำบัด เพื่อที่จะให้เราอะค่ะรู้สึกอะค่ะว่าวันนี้ค่ะ อะไรก็แล้วแต่เราไปอยู่ที่ไหนอะค่ะมันก็ไม่เหมือนอยู่ในที่ของเราเนาะแล้ววันนี้ค่ะเราดูแลค่ะน้องๆผลไม้และผลไม้ก็ออกผลผลิตอะค่ะให้เราได้เกิด เห็นภาพความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่นี่อะค่ะคือเวทีชีวิตของเก่งนะคะเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสำหรับการทำเกษตรของคนรุ่นใหม่ต้องทำแบบตัวเราไม่ต้องไปเลียนแบบใครทำในตัวตนของเราในแบบฉบับของเรานะคะเพื่อนๆ อ่าวันนี้เพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้เก่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตลูกใหญ่ๆให้ดูกันเลยค่ะชัดๆกันไปเลยนะคะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ